สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้แอดก็จะมาบอกปัญหานะคะ การส่งคืนสินค้ากับ Shopee แบบเก็บปลายทาง COD นะคะ คือแอปได้เคยทำคลิปการส่งคืนสินค้าฟรีกับ Shopee ไปแล้วนะคะ แล้วก็มีคำถามเข้ามากันเยอะมากๆเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นได้เงินคืนทางไหนนะคะ คือส่งสินค้าไปแล้วนะคะ แบบเก็บปลายทางจะได้เงินคืนทางไหนนะคะ และต้องปริ้นใบปะหน้าอย่างไรนะคะ จะต้องทำหรือเปล่านะคะ หรือว่าจะเป็นตัวเลือกของช่องทางการจัดส่งที่เราจะเลือกมันไม่ขึ้นทำยังไงนะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาตอบทุกปัญหาข้อสงสัยให้กับเพื่อนๆนะคะ ตามมาดูกันเลยค่ะค่ะ ปัญหาในข้อแรกนะคะ ที่พบกันเยอะเลยนะคะ ก็คือเพื่อนๆไปกดปุ่มยอมรับสินค้าคือปุ่มฉันได้ตรวจสอบและยอมรับสินค้านะคะ
Game over.
ปุ่มนี้นะคะ ใครที่จะทำการส่งคืนสินค้านะคะ กับ Shopee ผ่านระบบฟรีนะคะ ห้ามกดปุ่มนี้โดยเด็ดขาดนะคะ หากใครกดไปแล้วนะคะ วิธีแก้มีทางเดียวนะคะ ก็คือติดต่อทางแชทกับร้านค้านะคะ หรือโทรกลับไปทางร้านค้านะคะ เพื่อทำการขอคืนสินค้านั้นนะคะ ก็คือต้องตกลงกันนอกรอบ ถ้าร้านค้าให้คืนก็คืนได้ หากร้านค้าไม่ให้คืนนะคะ เราก็ต้องยอมรับสินค้าชิ้นนั้นไปนะคะ ต่อมานะคะ ปัญหาอันที่สองนะคะ ก็คือได้สั่งซื้อสินค้ากับทาง Shopee นะคะ โดยเก็บเงินปลายทางก็คือแบบ COD นั่นเอง แล้วจะได้เงินคืนทางไหน เงินคืนนะคะ จะได้อยู่ 2 ช่องทางเท่านั้นนะคะ ก็คือสำหรับใครที่มี Airpay นะคะ ผูก Airpay กับ Shopee ไว้แล้ว เงินก็จะกลับคืนมาทาง Airpay หากไม่มี Airpay เงินก็จะคืนกลับมาทางบัญชีธนาคารที่เราผูกไว้กับทาง Shopee นะคะ หากไม่มีบัญชีธนาคารกับทาง Shopee นะคะ เงินก็จะค้างอยู่ที่ระบบ Shopee แบบนั้นนะคะ ก็คือเราก็จะไม่ได้เงินคืน แล้วเงินก็จะไม่ไปไหนนะคะ จนกว่าเราจะเข้าไปทำการกรอกบัญชีธนาคารไว้กับ Shopee เท่านั้นนะคะ ปัญหาการคืนสินค้าข้อต่อมานะคะ เราสามารถคืนสินค้าบางส่วนได้นะคะ เช่น ร้านค้านี้นะคะ แอดสั่งสินค้าไป 3 อย่างนะคะ เป็นยางลบ ปากกาสีน้ำเงิน และปากกาสีดำ สมมุติว่ากรณีแรกนะคะ แอดได้รับสินค้ามาแค่ปากกาสีน้ำเงินและปากกาสีดำ แต่ร้านค้าส่งไม่ครบนะคะ ก็คือเขาลืมส่งยางลบมาให้นะคะ แอดก็จะเอาเงินคืนนะคะ โดยการเลือกรายการแรกนะคะ ต่อมานะคะ ให้เลือกเหตุผลนะคะ อันที่สองก็คือได้รับสินค้าไม่ครบหรือชิ้นส่วนบางชิ้นหายไปนะคะ ต่อมานะคะ ให้เลือกข้อเสนอนะคะ ว่าอันนี้นะคะ สมมุติว่าแอดต้องการเงินคืนเท่านั้นนะคะ ก็คือเราไม่มีสินค้าที่จะต้องคืนเขา เพราะว่าเราได้รับของไม่ครบนะคะ เราก็จะต้องเลือกอันแรกนะคะ คืนเงินโดยไม่คืนสินค้านะคะ เมื่อเราเลือกเหตุผลข้อเสนอที่คืนเงินไม่คืนสินค้านะคะ ก็ให้เพื่อนๆทำการถ่ายรูป จะถ่ายอะไรเนาะ อ๋อ ก็ให้เพื่อนๆถ่ายรูปปากกาสีน้ำเงินกับปากกาสีดำที่เราได้รับนะคะ โดยไม่มียางลบนะคะ อันนี้นะคะเราก็จะได้เงินคืน เฉพาะค่ายางลบเท่านั้นนะคะ โดยเราไม่ต้องส่งคืนสินค้า และวิธีการเลือกช่องทางการจัดส่งก็จะไม่ขึ้น เพราะว่าเราไม่คืนของเขานะคะ ปัญหาข้อต่อมานะคะ ปัญหานี้นะคะ แอดพบว่าเพื่อนๆเจอกันเยอะมากเลยนะคะ แล้วแอดก็เพิ่งเจอเหมือนกันนะคะ ก่อนหน้านี้แอดก็ไม่เคยเจอปัญหานี้มาก่อนนะคะ ก็คือช่องทางการจัดส่งไม่ขึ้นนั่นเองนะคะ ซึ่งมันจะเป็นเฉพาะสินค้าบางรายการเท่านั้นนะคะ อย่างกรณีนี้นะคะ แอดก็ได้เจอว่าน้ำผลไม้ตัวนี้นะคะ ไม่ขึ้นช่องทางการจัดส่งนะคะ ไม่ว่าจะเลือกเหตุผลอะไรก็ไม่ขึ้นนะคะ เดี๋ยวแอดจะกดให้ดูนะคะ ตอนนี้มาที่คืนเงินคืนสินค้าค่ะ เมื่อเราเลือกอันนี้นะคะ เหตุผลนะคะ จะมี 5 ข้อนะคะ ไม่ว่าแอดจะเลือกเหตุผลไหนนะคะ เช่น สินค้าผิดนะคะ อันที่ 3 อันนี้นะคะ เมื่อเราเลือกข้อเสนอคืนเงินคืนสินค้านะคะ นี่ค่ะ ช่องทางการจัดส่งก็จะไม่มีขึ้นมาให้เราเลย ซึ่งตัวนี้นะคะ มันเกิดจาก เมื่อเราเลือกเหตุผลแล้วนะคะ แอดจะทำการถ่ายภาพสินค้านะคะ สมมุติว่าอันนี้คือน้ำผลไม้นะคะ เมื่อเรา ใส่ข้อมูลจนครบเรียบร้อยแล้วนะคะ ช่องทางการจัดส่งก็ไม่ขึ้นนะคะ เนื่องจากให้ลองกดส่งดูนะคะ อันนี้ก็จะแจ้งว่าคุณแน่ใจหรือไม่ว่าจะทำการขอเงินคืน คืนสินค้า Shopee มีสิทธิ์ในการตัดสิน ทุกข้อพิพาทที่เกิดขึ้นจากคำขอนี้ ให้เรากดเรียนรู้เพิ่มเติมนะคะ หมายความว่าอะไร น้ำผลไม้ชิ้นนี้นะคะ การคืนสินค้าของร้าน ของสินค้าตัวนี้นะคะ จะต้องได้รับการยินยอมการ คืนสินค้าจากทางร้านก่อน ส่วนร้านไหนนะคะที่ มีตัวเลือกช่องทางการจัดส่ง ขึ้นมาให้เราเลือกคืนฟรีได้เลย อันนั้นก็คือไม่ต้องรอการยินยอมนะคะ เพื่อนๆก็สามารถคืนตามระบบได้เลย แต่เนื่องจากเคสนี้นะคะ ไม่ขึ้นช่องทางการจัดส่ง เพราะว่า ร้านค้าจะต้องยินยอม หากเราทำเรื่องส่งคืนไปแล้วนะคะ จะต้องรอการยินยอมคืน ของร้านค้าก่อนนะคะ หากร้านค้าไม่ยินยอม ก็จะมาเข้าสู่กระบวนการ ตามรูปภาพนี้นะคะ ก็คือ ต้องเข้าข้อพิพาทกับ Shopee นะคะ โดย Shopee ก็จะเป็นผู้ตัดสินนะคะ ซึ่ง กรณีแรกนะคะ หากร้านค้ายินยอมให้คืนนะคะ และ เราไม่ส่งคืนสินค้าภายใน 3 วันนะคะ คำขอนี้ก็จะถูกยกเลิกนะคะ กรณีที่ 2 นะคะ หากร้านค้ายินยอมให้คืนนะคะ เราก็สามารถส่งคืนไปตามที่อยู่ผู้ขายได้ปกติ ซึ่งเคสนี้แอดไม่เคยทำนะคะ แอดมองว่าเราก็สามารถทำการคืนตามขนส่งไหนก็ได้นะคะ และให้เราเก็บใบเสร็จนะคะ เลขขนส่งพัสดุนั้นนะคะ ไว้เพื่อไปเคลมคืนกับทาง Shopee ได้นะคะ ซึ่งก็จะยุ่งยากนิดหน่อย โดยการ เคลมคืนจาก call center Shopee นะคะ และเขาก็จะมีอีเมลนะคะ เปิด Open Case นั้นขึ้นมา ก็คือ เคลมค่าขนส่งคืนนั่นเอง อันนี้ก็จะยุ่งยากนิดนึง เพราะว่าต้องไปตามเองนะคะ เพราะว่า กรณีนี้แอดเคยทำเรื่องเคลมคืนก็จะใช้เวลา สักระยะหนึ่งนะคะ จนกว่า Shopee จะคืนเงินให้เรา ต่อมานะคะ กรณีที่ 3 ก็คือร้านค้าไม่ยินยอมนะคะ ซึ่งอันนี้ก็จะต้องเข้าสู่กระบวนการข้อพิพาทกับ Shopee นะคะ ซึ่งก็หากเงินยังอยู่ในช่วง Shopee การันตีนะคะ ก็ต้อง รอพิพาท หากเขาตัดสิน ให้เราคืนได้นะคะ เป็นเหตุผลสมควรนะคะ เราก็ถึงจะทำการคืนได้นั่นเองนะคะ คำถามข้อต่อมานะคะ ที่เพื่อนๆถามกันมาเยอะนะคะ ก็คือเรื่อง QR code นั่นเอง คือใบปะหน้าต้องปริ้นเองหรือเปล่านะคะ อันนี้นะคะ แอดก็จะยกตัวอย่างสินค้ามาตัวหนึ่งก็คือน้ำผลไม้เบอร์รี่รวมนะคะ แอดจะยกตัวอย่างว่าได้ผิดสีผิดไซส์นะคะ ก็คือผิดสูตรนั่นเอง แอดสั่งสีชมพูแต่ได้สีเขียวมาแทน เหตุผลที่เลือกนะคะก็คือผิดสีนะคะผิดสูตร ผิดสี ผิดไซส์นะคะ ข้อเสนอที่เลือกก็คือคืนเงินและคืนสินค้านะคะ ต่อมาก็ให้เราเลือกวิธีการจัดส่งนะคะ แอดก็จะเลือกว่าจัดส่งสินค้าฟรีที่เคอรี่สาขา Drop Off นะคะ ยืนยัน จากนั้นนะคะก็ให้เพื่อนๆทำการกดส่งเลยค่ะ เราก็กดส่งค่ะ อย่างนี้นะคะ เมื่อเรา ยื่นคำขอการคืนแล้วนะคะ ตอนนี้นะคะ ก็ให้เรานะคะ นำสินค้าของเรานะคะ ที่ พัสดุของเรานะคะ อย่างเช่นเขาส่งใส่กล่องมานะคะ เราก็ไม่ต้องใช้กล่องใหม่นะคะ เราก็ใช้กล่องเดิมนะคะ ยกไปที่เคอรี่ไปทำการแพ็คที่นั่นได้นะคะ เพราะว่าที่เคอรี่นะคะ มีสกอตเทปให้ใช้ฟรี มีซองให้ใช้ฟรีนะคะ หากเป็นกล่องนะคะ เราก็ใช้กล่องเก่าไปเลยค่ะ ไม่ต้องลอก ใบปะหน้าเก่านะคะ เขาจะทำการ สแกน QR code แล้วก็แปะทับอันเก่าไปเลยนะคะ เพื่อนๆก็ใช้อันเก่าไปเลยนะคะ ต่อมานะคะ ก็ให้เรากดที่ดูขั้นตอนค่ะ ตัวนี้นะคะ เวลาเราไปที่ สาขาเคอรี่แล้วนะคะ ก็ให้เรานำกล่องพัสดุเก่า ของเรานะคะ ใส่สินค้าที่จะคืนให้เรียบร้อย ไปใช้สกอตเทปที่สาขาฟรี แล้วก็ทำการปิด ให้พนักงาน และยื่น QR code ตัวนี้นะคะ ให้พนักงานสแกน จากนั้นพนักงานก็จะสแกนปริ้นใบปะหน้าออกมา แล้วก็แปะทับใบปะหน้าเก่าของเรานะคะ แค่นี้นะคะ ก็เป็นอันเสร็จสิ้นนะคะ ก็ทำการคืนได้ฟรีเลย โดยไม่ต้องชำระเงินนะคะ และเพื่อนๆก็ กลับบ้านได้เลยนะคะ หน้านี้นะคะก็จะเป็น วิธีการคืนนะคะ แบบละเอียดเขาก็จะบอกไว้ให้หมดแล้วนะคะ ค่ะสำหรับ ปัญหาการส่งคืนสินค้าฟรีที่ Shopee นะคะ แอดก็ได้มาทำการตอบทุกข้อสงสัยให้เพื่อนๆแล้วนะคะ หากใครมีข้อสงสัยจุดไหนอีกนะคะ ก็สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปด้านล่างได้นะคะ แอดก็จะมาทำการตอบให้นะคะ ถ้าแอดตอบได้นะคะ ขอบคุณที่ติดตามชมกันค่ะ สวัสดีค่ะ